โอเบนโตะวันนี้เราก็จะทำเมนูง่ายๆนะคะ แล้วเราก็จะทำเครื่องเคียงด้วยค่ะ เป็นเมนูคินพิระฮิจิกิแล้วก็แครอทนะคะ ฮิจิกิแห้งที่เราเอามาคือแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ เราก็จะซอยชิกุวะแล้วก็แครอทไว้นะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันงานะคะ ใส่พริกแห้งลงไปตามชอบเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยแครอทชิกุวะแล้วก็ฮิจิกิของเรานะคะ ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ใช้เวลาผัดประมาณ 3 นาทีนะคะ หรือว่าจะผัดจนแครอทของเรานิ่มนะคะ เราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีสาเก1ช้อนโต๊ะ มิริน1ช้อนโต๊ะ แล้วก็โชยุ2ช้อนชานะคะ หลังจากนั้นก็ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นเมนูเครื่องเคียงง่ายๆ ทานกับข้าวก็คืออร่อยมากเลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบพริกก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่อ้อยว่าใส่พริกแล้วรู้สึกว่าอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ทานกับข้าวนี่คือเข้ากันสุดๆเลยค่ะ นี่ก็คือหน้าตาคินพิระของเรานะคะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็เมนูต่อไปค่ะ แครอทที่เราหั่นไว้นะคะอ้อยก็จะมาพันกับหมูค่ะ อ้อยก็จะโรยเกลือพริกไทยก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็โรยแป้งมันฝรั่งค่ะ แล้วก็เอาแครอทของเราลงไปแล้วก็พันไว้นะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันค่ะ แล้วก็เอาหมูลงไปจี่บนกระทะนะคะ พอหมูเริ่มสุกทั้งสองด้านแล้วก็ใส่ซอสยากินิคุหรือว่าใส่เป็นซอสบูตาด้งที่เราซื้อไว้ที่บ้านนะคะ คือเราจะใส่เป็นซอสอะไรก็ได้นะคะ ตามที่เราอยากทานเลยค่ะ อีกเมนูหนึ่งก็เป็นเมนูเครื่องเคียงเหมือนกันนะคะ อ้อยทำไว้ตั้งแต่กลางคืนค่ะ ก็จะใช้ชิกุวะผัดกับกวางตุ้งนะคะ ปรุงรสด้วยมิรินน้ำตาลโชยุนะคะ แล้วก็โรยด้วยงาขาวค่ะ เป็นการทำเครื่องเคียงง่าย ๆนะคะ แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ เราได้กินผักเต็มๆเลยนะคะ แล้วก็มาจัดโอเบนโตะของเรานะคะ โอเบนโตะของอ้อยนี่คือจะเน้นสีสันมากเลยนะคะ คือมีสีส้มแล้วก็จะมีสีเขียวค่ะ แล้วเราก็จะมีไส้กรอกคือตกแต่งเป็นดอกไม้ แล้วก็มีมันหวานต้มด้วยนะคะ นี่คือได้กินแบบจุกๆไปเลยค่ะ เมนูโอเบนโตะของเราวันนี้ก็คือเมนูจากแครอทเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ ราคาถูกทำง่ายแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะโรยงานะคะ ตกแต่งให้สวยงามค่ะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ โอเบนโตคุณฮิดากะซังค่ะ แล้วก็อีกกล่องหนึ่งก็ทำเผื่อแม่ย่าด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาไปส่งแม่ย่าด้วยค่ะ เอาไว้เผื่อเป็นไอเดียในการทำโอเบนโตนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย さようなら。